ฉันมี สิบหน้า <laughs> จะตาลองดี ยี่สิบตานี้ ดูทีวีสักร้อยช่องนะ สิบปากร้องคาราโอเกะให้คนเลี้ยวมอง ยี่สิบหูกล้องสองภาษา <laughs> สเตอริโอ
เป็นไปไม่ได้ต่อให้มีกี่ร้อยหน้าก็เล่นไม่หมด เอ็น อี ซี Galaxy Series ลูกเล่นเล่นไม่เลิก
ทุกครั้งที่คุณแม่ชงนมผงผสมน้ำผึ้งตราหมีให้ลูกดื่ม คุณมั่นใจได้ว่าลูกรักวัยหนึ่งปีขึ้นไปของคุณจะได้รับคุณค่าสารอาหารห้าหมู่ พร้อมวิตามินและแร่ธาตุรวม ยี่สิบหก ชนิด ที่ช่วยเสริมสร้างร่างกายความคิดและสติปัญญา เพื่อให้เขาสู่โลกกว้างอย่างแข็งแรง นมผงผสมน้ำผึ้งตราหมี
เสียงอะไร หอมอะไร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 
ถ้าเป็นมาม่ารสหมูสับอย่างอื่น
อยู่ด้วยกันนะนะรู้สึกดีดี ถ้าไม่เจอนะคงแตกตายอ่ะ
ไม่ได้หรอกเวลล่าสนิทรเนี่ยผมสวยแบบไหนก็ขาดไม่ได้ เวลล่า
ผมยังมีหลักฐานหลายอย่างที่จะต้องชี้แจงให้ทราบกรุณานั่งลงก่อนผมยังไม่นั่งทำไมคุณถึงไม่นั่ง ก็ลมมันเย็น
ยาบรรเทาอาการริดสีดวงทวารตราปลามังกรเป็นยาแผนโบราณเม็ดเล็กๆรับประทานง่ายเป็นยาระบายอ่อนๆ
I'm going bananas, and I feel like my poor little mind is being devoured by piranha.
ต้มผัดแกงทอดหอมอร่อยในพริบตา คู่ครัวรสดี
เตรียมใจของคุณไว้ให้ร้อนเพราะเธอจะมาร้อนกับคุณถึงมือเพียงสะสมชิ้นส่วนโยมดหกชิ้นและซื้อนาฬิกามาดอนน่าไปร้อนข้อมือกันได้จากราคาแปดร้อยบาทเหลือเพียงสองร้อยเจ็ดสิบบาทวันนี้ถึงสามสิบเมษายนนี้เท่านั้น
แป้งเย็นเภสัชกลิ่นมาดามหอมชื่นใจ
Lux Shower Flower ใยทำความสะอาดผิว ให้ความรู้สึกใหม่ใช้เนื้อครีมน้อยให้ฟองมากให้ผิวสวยเนียนนุ่มให้ฟรีเมื่อซื้อ Lux ครีมอาบน้ำถึงสามสิบเอ็ดมีนาคมนี้ เมื่อเหตุร้ายเกิดขึ้นในเมืองเล็กสงบเงียบ และเหล่าร้ายพบจุดอ่อนของเขา ซูเปอร์แมนจะหาทางออกอย่างไร อย่าพลาดชม ซูเปอร์แมน วันเสาร์นี้ สิบหกนาฬิกา
โอ้พ่อชาลี แม่กันหา น้ำตา